ด้านบนวางเร็วเลยครับธนกิจลิ้มจิตรกร มาสรัน ให้มาที่ธนกิจโล่งโล่งลองสักหน่อยลูกนี้อ้าวบอลตกหน้าห่วงและเสียงกรี๊ดกรี๊ดนี่ไม่ได้มีใครเดินผ่านนะครับลูกบอลเข้าหัวครับ ใส่สเต็ปมายิงไกล3คะแนนลงไป ธนกิจลิ้มจิตรกร โอ้ลงมา rebound ได้ให้มาที่ธนกิจครับด้านหน้าหลุดขึ้นมา 1-2 วางเรียบร้อย แล้วครับแล้วก็ตัดมาได้อีกครั้งหนึ่งณัฐพลให้มาขวาธนกิจขึ้นได้คะแนนแล้วครับ กว่าจะได้คะแนนครับโอ้โห ยอดข้ามมาขวาขึ้นวางลูกนี้ได้ฟาวล์ เลข88อภิรัตน์แซ่มานี่ลงมาเก็บฟาวล์ครับ <laughs> ฟาวล์ไป2ครับ ฟาวล์น้องมีนไปทีฟาวล์น้องต่อไปทีนะครับ ให้มาที่กระทิงครับออกไปขวาธนกิจ ยิงอีกทีลูกนี้เรียบร้อยครับธนกิจลิ้มจิตรกร ไม่ได้คะแนนแต่ยังปัดได้ครับโอ้ขยันมากครับมีนวันนี้ และเป็นธนกิจลิ้มจิตรกรครับทำคะแนนลงไปได้3คะแนน ธนกิจ3คะแนนลูกที่2ครับของธนกิจลิ้มจิตรกร ธนกิจ ยิงเร็วทันที นี่ก็แม่นต่อเนื่องเลยครับธนกิจลิ้มจิตรกร ธนกิจ ลุยเข้ามาด้านในให้ต่อที่รัฐการเมืองบุญ 97-60 ลูกโทษเก็บได้นะครับ